ธรรมะคือคำสั่งสอน ของสมเด็จพระบรมศาสดานั้น ได้แสดงสัจธรรมธรรมะที่เป็นตัวความจริง โดยปริยาย คือทางเป็นอันมาก ดังที่ได้แสดงมาแล้ว ซึ่ง ท่านให้จำนวนไว้ ถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ พระธรรมขันธ์ทั้งหมดนี้ ล้วนเป็นปริยายธรรม ธรรมะที่ทรงแสดงโดยปริยาย ดังที่กล่าวแล้ว แต่ก็ มี ที่มุ่งหมายเป็นอันเดียวกัน คือเพื่อดับกิเลสและกองทุกข์ เพื่อความบริสุทธิ์หมดจด จากกิเลส ของสัตว์ทั้งหลาย ท่านจึงได้มีเปรียบไว้ ว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสิ้น มีความเค็มเป็นรสฉันใด ธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแล้ว แม้โดยปริยาย คือทางเป็นอันมาก ก็มีวิมุตติ ความหลุดพ้น จากกิเลสและกองทุกข์ เป็นรสอันนั้น เพราะฉะนั้น เมื่อได้ฟังธรรม โดยปริยายใด ปริยายหนึ่งก็ตาม เมื่อตั้งใจฟังด้วยดีๆย่อมได้รับรสของธรรมะ คือวิมุตติ ความหลุดพ้น ดังกล่าวแล้ว